มีค้างคาวด้วย
เอาหน่อไม้แห้ง
เนื้อควาย
โจก
ปลาโจกมีปลาบึกปลาฟางไป
ตังตังตังครับ
ต่อต่อ วันนี้เราจะพามาเดินตลาดเช้าหลวงพระบางนะคะ วันนี้คนเยอะมาก เกิดเทศกาลปิดเทอมนะคะ ไกด์บอกว่าคนไม่ได้เยอะนะ ปกติก็จะแบบเดินได้สบาย แต่ว่าวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษค่ะ
แห้ง
อ๋อหน่อไม้แห้งอ๋อนี่หน่อไม้แห้ง
นี่ก็แม่น เอาไปแกงใส่น้ำละบาน
อ๋อแช่น้ำแล้วก็
ไว้เป็นขี้ก็ได้เก็บไว้นานอันนี้น่ะธรรมชาติ
อ๋อหนังควายสด
เออ
สดสดๆใหม่ๆอยู่เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
เอา
สิ้นเท่าไหร่นะ
เอาหมกมันกินอันกับอันนี้ได้
สิบพันสิบพันก็ยี่สิบบาทบ้านเรา
อันนี้หมกปลาโจ้ดำมาใช้ถ้วย
หมกปลาใหญ่
ปลาโจ้
ใช้ถึง
ปลาโจกปลาโจก
ปลาโจ้
ปลาโจก
มุกปลาโจ้
อันนี้นะ
จ้ะปลาโจก
แม่นปลาใหญ่หมกปลาใหญ่
ปลาโจ้นี่ปลาใหญ่นะห่อจะหึ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เนื้อควาย
เนื้อควายเหรอ
เนื้อควายเนื้อควาย
ควายโอ้มีเนื้อควาย
ไม่ไม่ใช่หนังควายนะ
อันนี้เนื้อควายหนังอยู่ด้านหลังพี่
บ่เนื้ออันนี้เนื้อ
นะ
หนังอยู่ด้านหลังค่ะ
เท่าไหร่นี่สามหมื่นนะ
บ่อันนี้หมื่นกีบ
หมื่นนะ
ยังอีกสองหมื่น
ฮะข้ามสองหมื่นที่ที่
คนคนไทยก็จะสับสนแบบนี้นะคะ เรื่องของเงินตรานิดนึง
โอ้ยอย่าหาเงิน
นี่ปลาอย่างจ้านี่
ปลาหวี
ปลาวี ปลาวี สิ้นเท่าไหร่
ตอนละหนึ่งหมื่น
หมื่นกีบยี่สิบบาท อันนี้สิ้นหมูติ
นั่นแหละซื้อหมูอันนี้ถึงสามหมื่นห้าจ้ะ
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้าแบงค์แสนให้มันบ่มีแบงค์น้อยว่าของเราบ่มีอันสอน
กินกินข้าวทีค่าเป็นแสน
หวย
เนื้อควาย เนื้อควายแล้วก็มีแจ่วเจ้าขายจังใดนะ
แม่น หนึ่งหมื่นกีบตำหนึ่ง
หนึ่งหมื่นกีบยี่สิบบาท
อันนั้นสินแระสินสินปะโจ
อ๋อ ปลาโจกอ๋อเหมือนปลาตะเพียนบ้านเรานะ
แม่น แม่นแม่น
ค่ะโอเคค่ะปลาโจกหมายถึงปลาตะเพียนนะคะปลา
ปลาอ้อด
ปลาออดปลาออดปลาออดบ้านเราน่าจะเป็นปลากดนะปลากดคังอะไรเงี้ยไหมขูดเนื้อกันอย่างนี้เลย
แบบเจ็ดสิบแปดสิบมือเดียวหมดเนาะใช่
อ๋ออ๋อนี่ปลาปากปลาปากอ๋อปลาที่มันมีปากใหญ่ๆนะอันอันนี้ปลาอะไรคะ
ยัง กันไหน
ปลาไหนโอ้มีต่อด้วยต่อต่อโตโตเท่าไหร่นะต่อ
กิโลหนึ่งสี่แสน
เพลงบ้านเรา นึกว่าเป็นส้มแบบอันนั้น อ๋อ
ข้าวเม่าทอด
ข้าวหม้อทอดสิบห้าพัน
เจ้า
อ๋อคือแพงแท้
ว่าเพลงของเขาเซฟเจ้า
แล้วเป็นอย่างนะ
อันนี้เป็นแหนมหมู
อ๋อนี่แหนมแหนมหมู
เจ้า
อันนี้สิบห้าพันกีบสามสิบบาท
เดย แก้วบองแก้วน้ำผักแก้วน้ำปู
แจบองลาว อืมยี่สิบบาทบ้านเรา ประมาณนะคะ ประมาณแต่มีค้างคาวด้วย เห็ดดูก อ๋อ นี่สุกแล้ว ปูแดง บ้านเราไม่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะ What is
อันนั้นอีละพัน
อันนี้อะไรอ่ะ
นั่นทองอะนั่น เออเออเออ
อุปกรณ์เคี้ยวหมากใช่ไหมคะอันนี้นะ
มาเลยสวยซอยครับ
มันคืออะไรคะ
แปะดังไฟเหรอ
อ๋อเหรออ๋อ มันคือไม้สน
ส่งอันนี้เลยเนาะไล่ผุดโอ้
ไม้สน
ไม่ไม่รู้ลาวเรียกนี่แปะ
อ๋อ มันเอาไว้ก่อไฟ ให้ข้อมูลค่ะอันนี้อันนี้ซอยเรียบร้อยหนัง อันนี้หนังควายซอยแล้ว ไม่อย่างจ้าน่ะ อันนี้อหย่าง
อันนี้วะอันนี้มันโนแฮวหน่อไม้หน่อไม้ทอด
หน่อไม้ทอด
โดย นี่หน่อแบบนั้นนะเอามาทอด
อ๋อ หน่อแบบนั้นแต่เอามาทอด
กินเจดีบอกว่า
บักไข่เน่า
ต้มกินเป็นยาดีบอกว่าตรงส่ง
ต้มกินเป็นยา อ๋อ ช่วยบำรุงอะไรคะ
กับอะไรบอกว่าตรงส่งความดัน
อ๋อค่ะ
เบียร์สด
ปอเปี๊ยะสด อ๋อ แบบของของลาว เดี๋ยวลองอันอันอันเท่าไหร่จ๊ะ
สิบพันกีบ
เอาเอาอัน มันคืออีหยังจ้ะเนี่ยเนี่ยค่ะ
ผักอีแม่ อันนี้คือหยังเพิ่นถาม
เหมือนเป็นเครือไม้อะไรสักอย่างนะ
เออเป็นเป็นเครื่องไม้นะจ๊ะ
มันเป็นเถาวัลย์อ๋อค่ะ
เอ่อ
มันมัน
อันนี้มันเป็น
เป็นยา
หันน้ำ
น้ำเอาไว้ทำอะไรคะ
เออ อัน
ออม
ก็จะจะเขาจะทำอบ แกงอมตอม
อา
เอ่อต้มออมแกงได้
เอาเอาสโอ้โฮ
เอา
แล้วมันมันจะกินได้ไหมคะ
ได้ได้มันพอพอพอ
เหรอคะ ต้องต้องปอกเปลือกออกไหม
อ่ะเออบ่
ขูด ขูด
บ่แม่นบ่แม่นบ่พูดก็ได้ เพราะว่าตัวนี้น่ะมันจะเป็น อ่าเฮาเฮาหั่นหั่นเป็นจังซี่น่ะ
อ๋อ มันก็จะนิ่ม มัน
โดยโดย
มัน มันจะนิ่มแม่นบ่คะ
เออมันจะนิ่มไปเลย
อืม
พอถึงน้ำร้อนน่ะ โอเคเลย
อา อ๋อ มันเป็นเถาวัลย์ที่กินได้ ขอบใจจ้ะ
โอ้ย
ขอบใจ
มันจะได้นุ่มมีความอ่ารสชาติมันก็จะ
กลมกล่อม
กลมกล่อมอร่อยอร่อยอะอร่อยอร่อยล่ะ
อาอ๋อค่ะ อันนี้ ขายจั่งใดจ๊ะน่ะ ขายเท่าใด อันเท่าใด
นี่แหละท่อนไม้ที่เรากินวันนั้น เป็น
อ๋อ เป็นขีด อ๋อ มะ นี่มะแขว่น
หกพันกีบ บอกเป็นเงินไทยค่ะ เงินไทยก็ประมาณยี่สิบบาทละกัน
หกสองสิบสองบาทสิบสอง สิบสองบาทข้าวปุ้นของลาวก็จะหัวใหญ่ๆ อันนี้หัวมัน
เอาคิดไหมเหรอ
อันนี้ไส้ย่าง นี่ก็สุดแล้วนะคะ ถึงตรงนั้นก็เดินบาท
สามสิบห้าพันกีบเงินบาทเงินกีบ
สามสิบห้าพันกีบ Would you like this one Could you eat
เนี่ยสีมันก็ได้
ลองจ้ะ
เงินกีบละสามสิบห้าเงินบาทบ่ได้ฮอดตึง
เอาเอาโลนึงจ้ะ It's fresh It's delicious
เอาเทพนะ
โอ้ขอบใจหลาย
ห้าแสน
สามสิบห้าพันก็ประมาณเจ็ดสิบไม่ถึงเจ็ดสิบหกสิบกว่าบาทนะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทย แต่ถ้าถ้าแนะนำให้จ่ายเป็นเงินกีบนะคะ ถ้าจ่ายเป็นเงินไทยเนี่ย เราจะเสียเปรียบนิดนึง
ไส้ยางโบ เนื้อยางโบ นอกก็ออกไปนอกเป็นห้างก็ได้
ตัวมันจะ
ใส่อ่อนใส่อ่อน
เดี๋ยวเรามาดูพวกเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของของตลาดหลวงพระบางค่ะ
ร้อยสี่สิบเบอร์ L ร้อยห้าสิบ
สองตัวร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบกีบเหรอคะ
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อร้อยห้าสิบบาท
อ๋อร้อยยี่สิบบาท
โมแพงมันเป็นงานฝีมือได้ไง มาซื้อเลยค่ะ มาซื้อเลยค่ะ เหมาเลยเหมาเลย
เลือกเลือกมา
อันอันนี้หน้าร้านเหรอคะหน้าร้านเหรอคะ
เอาสองผืนละค่ะ หนูเลือกให้นะ
เป็นเป็น
หนูชอบผืนไหน
handmade นะคะถือว่า
นี่
ถือว่าไม่แพงนะสองร้อย
นี่ก็สวยนี่
เป็นเป็นงานฝีมือค่ะผ้าซิ่นพื้นเมืองร้อยห้าสิบบาท
มาแจกกันหน่อย
ร้านอื่นไม่ได้แล้วนะปกติขายสามร้อยจ้า
โอ้ ร้อยห้าสิบบาททำไมขายถูกจัง เย็บให้เรียบร้อย
ยังไม่ได้เย็บก็มีนะ อันนี้สีทองก็สวย
สิบบาทไม่มี เป็นเงิน
เงินเหรียญได้จ้า
แต่ว่ามันตัวใหญ่พี่ใส่ไม่ได้
ไม่ใช่ ถ้าเป็นอันเนี้ย มีแบงค์อะไรได้
มีไซส์มีไซส์เล็ก ๆ ให้พี่หน่อยได้ไหมอะ
เออ เป็นเป็น free size เลยได้ตะข้อได้จ้ะพี่
อ๋อผ้าแบบตัดสำเร็จ 250 เสื้อนะคะ เสื้อ 250 ถูกมากมากๆมันถูกเกินไปถูกจริง ๆ เหมือนงานเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ตลาดแล้ว
ตลาดไรก็เนี่ย
ชีวิตก็คนมันเยอะ